สองสอง
ว่าไงสมุทรปราการ
สายปั่นสอสอพึ่ง
รักสสพึ่งพนามา ขออนุญาตนิดนึงติดมาจากสุราษฎร์ชอบ โอเคค่ะขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการกับพ่อแม่พี่น้องชาวสมุทรปราการผู้เป็นที่รักของพึ่งอีกสักครั้งนะคะ สสพึ่งพนิดามงคลสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมุทรปราการเขตหนึ่งอำเภอเมืองตำบลท้ายบ้านปากน้ำบางเมืองบางโปรงบางด้วนพรรคประชาชนอดีตพรรคก้าวไกลค่ะขอเสียงคนที่เลือกพึ่งในวันที่พึ่งอยู่ก้าวไกลได้ไหมคะ ขอบคุณทุกความไว้วางใจขอบคุณทุกคะแนนที่มอบให้สสพึ่งพนิดาที่ทำให้พนิดาเข้าไปเป็นปากเป็นเสียงของพ่อแม่พี่น้องทุกคนในสภาชื่นใจไหมคะ ภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจ
วันนี้เพิ่งมีสิ่งดีๆมานำเสนอค่ะตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาที่เพิ่งปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้แทนราษฎรของพ่อแม่พี่น้องสมุทรปราการทุกท่าน เพิ่งมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเต็มที่ทั้งบทบาทนานสภา ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอกฎหมายอภิปรายรายจ่ายงบประมาณประจำปีพ่อแม่พี่น้องน่าจะเห็นผ่านตากันบ้างในเรื่องของงบตำรวจอภิปรายเสนอความเห็นต่อรัฐบาลในการบริหารราชการแผ่นดินในด้านกระบวนการยุติธรรม ในงานด้านพื้นที่พึ่งก็มุ่งมั่นตั้งใจทำงานเต็มที่ค่ะออกเดินหน้าเข้าหาพี่น้องประชาชนพื้นที่ไหนมีปัญหาพึ่งเดินหน้าไปหาพ่อแม่พี่น้องพื้นที่ไหนต้องการให้เราเข้าไปพูดคุยอยากให้เข้าไปรับฟังพึ่งเดินหน้าไปหาพี่น้องประชาชนตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา ขอบคุณค่ะ แต่ทั้งหมดที่พึ่งกำลังเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังนั้นพึ่งไม่ได้ทำมันเพียงคนเดียวนะคะสสพึ่งคนเดียวไม่สามารถจะทำทั้งหมดให้พ่อแม่พี่น้องภาคภูมิใจแบบวันนี้ได้ สิ่งหนึ่งที่ทำให้พึ่งเดินหน้าทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนได้อย่างเต็มที่เพราะพึ่งมีทีมงานพึ่งพนิดาที่ยืนอยู่ตรงหน้าท่านทุกวันนี้ขอเสียงปรบมือให้เขาได้ไหมคะ คนเหล่านี้เดินหน้าเข้าหาพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปกับพึ่งไปในวันที่พึ่งบางทีไม่สะดวกไปด้วยซ้ำพ่อแม่พี่น้องส่งเรื่องเข้ามาระบบฟองดูทัฟฟี่ฟองดูหากทุกท่านรู้จักเป็นระบบปฏิบัติการที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องส่งเรื่องส่งปัญหาเข้ามาได้ใช่ไหมคะ หนึ่งปีที่ผ่านมาเพิ่งรับเรื่องร้องเรียนมา สองพัน เรื่อง สองพัน เรื่องที่เป็นปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวสมุทรปราการทุกท่านถูกแก้ไขปัญหาไปแปดร้อยกว่าเรื่อง แปดร้อยกว่าเรื่องกระทบกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนกี่ชีวิต วันนี้ถึงแม้จะยังไม่ได้มีโอกาสเป็นรัฐบาลแต่เพิ่งเดินหน้าทำงานเต็มที่เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงในทุกระดับทีมงานพึ่งที่อยู่ต่อหน้าทุกๆท่านในตอนนี้เขาขอโอกาสเขามาเสนอตัวรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนลงรับสมัครเลือกตั้งในฐานะสมาชิกอบจเขตที่เพิ่งดูแลอยู่ขอโอกาสนั้นให้พวกเขาได้ไหมคะ ถ้า ตอนนี้ท่านยังลังเลยังตัดสินใจไม่ได้เพิ่งขออนุญาตให้แต่ละคนแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักแนะนำตัวกันสักนิดให้เห็นหน้าค่าตาเห็นหน้าบนป้ายแล้วอาจจะยังไม่เคยได้ยินเสียงขออนุญาตเชิญให้ทุกท่านได้รู้จักกับพวกเขาอีกสักนิดค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ประชาชน ผม สันนะครับธนรัตน์เจตวรัญยูผมเป็นคนปากน้ำโดยกำเนิดผมเกิดอยู่ที่วัดในผมเรียนจบที่โรงเรียนสุปการตรงนี้นะครับสอบเทียบม.อาได้ผมไปเรียนที่คณะสถาปัตย์จุฬา เป็นคนออกแบบงานมหกรรมพืชสวนโลกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สิ่งที่ผมทำคือสวนสาธารณะในประเทศไทยทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดมี สิบสาม จังหวัดไม่มีงานผมอยู่ผมเข้ามาเป็นทีมอาสาของพึ่งเพราะผมคิดว่าผมอยากจบชีวิตอยู่ที่ปากน้ำผม ต้องการให้คนปากน้ำภูมิใจและคนทั่วไปอิจฉาพวกเราเลือกผมเบอร์สองนะครับเขตหนึ่งสมุทรปราการตำบลท้ายตำบลปากน้ำท้ายบ้านใหม่หมู่หนึ่งหมู่แปดครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับยานะครับมารุตลาวังนะครับผู้สมัครสอบจอำเภอเมืองเขตสองเบอร์สองนะครับ สร้างการเมืองท้องถิ่นใหม่โปร่งใสไร้ทุจริตไม่คิดหักหลังประชาชนคำตอบสุดท้ายหนึ่งกุมภากาให้เปลี่ยนบัตรสีชมพูกาเบอร์สามอำเภอเมืองเขตสองบัตรสีเขียวกาเบอร์สองขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมเอกธนวัฒน์นะครับ ผู้สมัครสจเขตสามอำเภอเมืองครับผมในฐานะวิศวกรนะครับก็เห็นปัญหามากมายไม่ว่าจะเป็นการทุบแล้วทำถนนใหม่ไม่ว่าจะปลายปีเราเห็นปัญหาน้ำท่วมเราต้องเข้ามาเปลี่ยนครับ เราเข้ามาเปลี่ยนได้แล้วครับในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับมีบัตรเลือกตั้งสองใบสจขอเบอร์สองนะครับสจเบอร์สองนายกเบอร์สามนะครับฝากด้วยนะครับเพื่อเข้ามาเปลี่ยนจังหวัดสมุทรปราการเราให้ดีดียิ่งขึ้นไปนะครับฝากด้วยครับ
สวัสดีค่ะ หากท่านอยากได้สจที่รู้จักตำบลที่เราอยู่ทราบทุกหมู่ที่เราไปผู้แทนที่อยู่ใจกลางชุมชนเข้าถึงทุกคนเดินถึงทุกซอยต้องพลอยเพชรรัตน์วังในผู้สมัครสจอำเภอเมืองเขตเจ็ดตำบลบางเมืองหมู่สอง สาม ห้า เจ็ดและสิบบัตรสีเขียวเบอร์สองค่ะ ออกไปแสดงพลังให้เขาเห็นว่าสมุทรปราการไม่ใช่ของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแต่เป็นของประชาชนได้ไหมคะ สุดยอดมากงั้นบางเมืองต้องการบัตรสีเขียวเบอร์สองเท่านั้น และพลอยหัวใจช่างศักดิ์ศรีนักร้องไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังแน่นอนส่งพลอยไปเป็นสจที่ใส่ใจประชาชนสนจริงทุกปัญหาพร้อมพัฒนาสมุทรปราการ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการทุกท่านครับและนี่คือเสียงของไอซ์ชัยวัฒน์อุณนันท์ผู้สมัครสจอำเภอเมืองเขต เขต เขต ขอบคุณครับคุณกำลังประสบปัญหานี้หรือไม่หากคุณมีผู้แทนที่เข้าไปทำงานแล้วคุณตามงานไม่ได้โทรหาไม่ได้มีปัญหาบอกแล้วแก้ไขไม่ได้วันนี้พรรคประชาชนขอนำเสนอผู้สมัครสจในนามพรรคประชาชนเบอร์สองเบอร์สองผู้สมัครประชาชนที่คุณสามารถโทรตามงานได้ทุกเมื่อโทรถามเรื่องได้ทุกปัญหางบประมาณที่เราถือเอาไปใช้กับอะไรประชุมทุกครั้งเราสามารถบอกได้ว่าเราตกลงกันเรื่องอะไรนี่คือตัวเลือกที่ดีที่สุดของเราผู้สมัครสจพรรคประชาชนเบอร์ เบอร์ ไม่ใช่แค่พนิดามงคลสวัสดิ์นามสกุลคนสุดท้ายที่อยากเป็นมงคลสวัสดิ์คนสุดท้ายที่ลำบากผมเองก็อยากจะเป็นชัยวัฒน์อุณนันท์นามสกุลลูกชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่สามารถเข้าไปทำงานมีตำแหน่งบริหารงานเป็นผู้แทนของพี่น้องประชาชนในจังหวัดสมุทรปราการได้สุดท้ายครับบัตรสีเขียวอย่าคิดไกลเลือกไอซ์ชัยวัฒน์เบอร์ เบอร์ ขอบคุณครับ
และนี่คือความภาคภูมิใจของทีมพึ่งพนิดาสมุทรปราการเขตหนึ่งขอเสียงปรบมือให้พวกเขาอีกครั้งได้ไหมคะ
โอ้โห ไม่ธรรมดา
ขออีกนิด
มา
ขออีกนิดเดียวถ้าทุกท่าน
เดี๋ยวเขาขออีกนิดนึง ใจเย็นดิ
เผื่อว่ายังยังไม่ได้เหตุผลมากพอ
เขตนี้มันมีอะไรกับเพลงไม่รู้เนี่ยคุณจ่ายติ๊บไม่แพงด้วย
ขอเพิ่งขอเพิ่มอีกสักสองเหตุผลที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนตัดสินใจง่ายขึ้นเพราะสจเนี่ยใกล้ทุกท่านมากสจเนี่ยต้องเป็นคนที่ทำงานระดับที่ใกล้ชิดกับทุกท่านมากๆเลยนะคะถ้าตอนนี้ยังลังเลระหว่างความสัมพันธ์ส่วนตัว กับอนาคตที่เราก็เห็นว่าเขาดูมีโอกาสทำงานได้เพิ่งมีสองเรื่องประเด็นแรกเหตุผลแรกที่ทำไมท่านต้องเลือกคนเหล่านี้เข้าไปเป็นสจหนึ่งเขาเป็นลูกคนธรรมดานามสกุลคนธรรมดาลูกชาวบ้านหลานชาวนาแบบเดียวกับพึ่งที่แค่มีความมุ่งมั่นตั้งใจอยากเข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยกัน เขาไม่ใช่ลูกนามสกุลคนดังเขาไม่ได้มีเงินมั่งมีสีสุขอะไรที่ ที่อาจจะ เคยสร้างแผลให้พี่น้องสมุทรปราการได้เจ็บปวดหัวใจ ประเด็นที่สอง เขามีวินัยสูงมาก เพิ่งเล่าไปเมื่อสักครู่ สองพัน เรื่องแค่ระบบฟองดูเท่านั้นนะคะ ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาที่พวกเขาเสนอตัวเข้ามา อยากจะลงสจอยากจะเป็นสจรับทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนเขาเดินเคียงข้างพึ่งมาตลอดผ่านทุกปัญหาไปด้วยกันผ่านทุกไฟไหม้กับพี่น้องประชาชนมาด้วยกันผ่านทุกสถานการณ์มาด้วยกันเพื่อยืนยันว่าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแท้จริงที่อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างการเปลี่ยนแปลงสมุทรปราการ ทุกท่านคะถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่าสมุทรปราการมันดีกว่านี้ได้ หากท่านเองเป็นคนหนึ่งที่อยากเห็นอบจที่โปร่งใสตรวจสอบได้ใช้จ่ายงบประมาณอย่างคุ้มค่าสจพวกนี้เดินหน้าเข้าหาพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนายกบริหารภาษีได้คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ นี่คือโอกาสสำคัญที่เราจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของสมุทรปราการไปด้วยกัน ถ้าคุณชอบการทำงานแบบอนาคตใหม่ก้าวไกลจนมาถึงพรรคประชาชนคนเหล่านี้คือคนที่เชื่อแบบเราเลยค่ะคนเหล่านี้คือคนที่พร้อมจะเข้าไปเป็นคนที่ถือธงนำสร้างการเปลี่ยนแปลง ทุกท่านคะ นี่คือปากกา ตอนนี้มันอยู่ในมือพึ่งมูลค่ามันสามสิบบาท ในกระเป๋าทุกท่านราคาประมาณนี้พอๆกันสามสิบบาท แต่ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปากกาที่อยู่ในมือท่านมันจะมีมูลค่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทขอโอกาสให้อบจประชาชนไปดูแลทุกคนอย่างทั่วถึงเท่าเทียมขอบคุณค่ะ
ครับเขตหนึ่งสสพึ่งพนิดา โอ้โห โอ้โหอ้าวกินกินเข้าไปกินเข้าไปเออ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 
เขตสุดท้ายแล้วเสียง ท่านครับเมื่อกี้เขตหนึ่งของ
ไม่เหมือนเดิมแล้ว เราจะชนะได้คือมีอยู่สามอย่าง อันที่หนึ่งเราต้องขยันกว่า อันที่สองเราต้องแม่นกว่า และอันที่สามเราต้องเร็วกว่า แม่นกว่าขยันกว่า แล้วก็เร็วกว่า อันนี้คือจุดแข็งของพวกเรา